น้องๆทราบหรือไม่ว่าแม่เหล็กจะดูดอะไรได้บ้าง น้องๆมาคลิกเข้าไปดูในบทเรียนนี้ค่ะ
การจำแนกวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็ก น้องๆครับน้องๆทราบไหมครับว่าเราสามารถแยกวัตถุที่มีสารแม่เหล็กได้ แล้วก็ง่ายนิดเดียวครับโดยอาศัยหลักการของแม่เหล็กที่ว่าแม่เหล็กนั้นจะสามารถดึงดูดวัตถุที่ทำจากเหล็กหรือสารแม่เหล็กได้ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆต้องการแยกวัตถุต่างๆก็สามารถใช้แม่เหล็กนี่แหละครับเข้ามาช่วยในการแยกได้เพราะถ้าวัตถุใดมีสารแม่เหล็ก วัตถุนั้นก็จะถูกดูดเข้าหาแม่เหล็กทันทีครับและเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ ให้น้องๆคลิกที่วัตถุต่างๆด้านล่างได้เลยแล้วดูซิว่าแม่เหล็กจะดูดอะไรได้บ้างคลิกเลยครับคลิกเลย ดูดไม่ดูดดูดไม่ดูดดูดไม่ดูดอ้าดูดแม่เหล็กดูดตู้เอกสารครับน้องๆเพราะฉะนั้นตู้เอกสารก็เป็นวัตถุที่มีสารแม่เหล็กนั่นเอง ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าตู้เอกสารทำมาจากวัตถุที่เป็นเหล็กครับเมื่อนำแม่เหล็กไปเข้าใกล้แม่เหล็กก็เลยดูดตู้เอกสารทันที
เพื่อนๆมาคลิกที่นี่ค่ะ
ดูดไม่ดูดดูดไม่ดูดดูดไม่ดูดอ้าดูดแม่เหล็กดูดไขควงครับน้องๆเห็นไหมครับอย่างเนี้ยแม่เหล็กก็เป็นวัตถุที่มีสารแม่เหล็กแน่นอน เพราะไขควงมีเหล็กเป็นส่วนประกอบของวัตถุสังเกตดูสิครับพอเราเอาแม่เหล็กเข้าไปใกล้ๆไขควงก็จะเจอแม่เหล็กดูดทันที
เพื่อนๆมาคลิกที่นี่ค่ะ
ดูดไม่ดูดดูดไม่ดูดดูดไม่ดูดอ้าดูดแม่เหล็กดูดตะปูครับน้องๆอย่างนี้ก็สรุปได้เลยนะครับว่าตะปูเนี่ย เป็นวัตถุที่มีสารแม่เหล็กแน่นอนก็แง่ละครับเพราะตะปูทำมาจากเหล็กล้วนๆเลยนี่นาเมื่อนำแม่เหล็กมาเข้าใกล้แม่เหล็กก็จะต้องดูดตะปูอยู่แล้ว
เพื่อนๆมาคลิกที่นี่ค่ะ
ดูดไม่ดูดดูดไม่ดูดดูดไม่ดูดอ้าไม่ดูดครับแม่เหล็กไม่ดูดดินสอครับน้องๆเพราะฉะนั้นดินสอต้องเป็นวัตถุที่ไม่มีสารแม่เหล็กแน่นอน ก็ดูที่ภาพสิครับดินสอน่ะทำมาจากไม้หรือไม่ก็พลาสติกเมื่อเราเอาแม่เหล็กเข้าใกล้ดินสอแล้วก็เลยไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้นเลย
เพื่อนๆมาคลิกที่นี่ค่ะ
ดูดไม่ดูดดูดไม่ดูดดูดไม่ดูดอ้าดูดแม่เหล็กดูดเข็มเย็บผ้าครับน้องๆอย่างนี้เข็มเย็บผ้าก็เป็นวัตถุที่มีสารแม่เหล็กนะสินะ ก็ต้องแน่อยู่แล้วล่ะครับเพราะเข็มเย็บผ้านะทำมาจากเหล็กนั่นเองก็เลยต้องเจอแม่เหล็กดูดอย่างนี้อย่างนี้
เพื่อนๆมาคลิกที่นี่ค่ะ
ดูดไม่ดูด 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 อ้า ไม่ดูดครับ แม่เหล็กไม่ดูดลูกแก้วครับน้องๆ ก็เพราะว่าลูกแก้วนะเป็นวัตถุที่ไม่มีสารแม่เหล็กนะสิครับ แล้วส่วนมากก็จะทำมาจากแก้วหรือพลาสติก ซึ่งไม่มีสารแม่เหล็ก สังเกตดูสิครับ เมื่อนำแม่เหล็กไปเข้าใกล้ลูกแก้วแล้ว ลูกแก้วยังอยู่นิ่งเลย
เพื่อนๆมาคลิกที่นี่ค่ะ
ดูดไม่ดูด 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 อ้า แม่เหล็กดูดน็อตครับน้องๆ เห็นไหมครับ อย่างเนี้ยน็อตต้องเป็นวัตถุที่มีสารแม่เหล็กแน่นอน เพราะน็อตน่ะทำมาจากวัตถุที่เป็นเหล็กทั้งหมดนะสิครับ สังเกตดูสิครับ พอเราเอาแม่เหล็กเข้าไปใกล้ๆ น็อตก็จะเจอแม่เหล็กดูดทันที
เพื่อนๆมาคลิกที่นี่ค่ะ
ดูดไม่ดูด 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 อ้า แม่เหล็กดูดคลิปหนีบกระดาษครับน้องๆ อย่างเนี้ยคลิปหนีบกระดาษต้องเป็นวัตถุที่มีสารแม่เหล็กแน่นอน ใช่แล้วล่ะครับ เพราะคลิปหนีบกระดาษน่ะทำมาจากวัสดุที่มีส่วนประกอบของเหล็ก เมื่อเราเอาแม่เหล็กเข้าไปใกล้แล้ว คลิปหนีบกระดาษก็จะโดนแม่เหล็กดูดทันที
เพื่อนๆมาคลิกที่นี่ค่ะ สรุปแม่เหล็กจะดูดเฉพาะวัตถุที่เป็นโลหะและสารที่เป็นแม่เหล็กเท่านั้นนะคะ เราจึงนำหลักการนี้มาใช้ประโยชน์ในการแยกวัสดุได้ จบบทเรียนแล้วค่ะน้องๆ ถ้าน้องๆต้องการทบทวนอีกครั้งให้คลิกที่นี่ค่ะ